สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องบ้านแสนสุข ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับบ้าน เรื่องที่หนึ่ง ความสำคัญและส่วนประกอบของบ้าน เรื่องที่สอง ห้องต่างๆภายในบ้าน และในวันนี้นะคะ เราจะเริ่มเรียนกันเรื่อง ความสำคัญและส่วนประกอบของบ้านค่ะ เด็กๆ คะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพบ้านนั่นเอง แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าบ้านมีความสำคัญอย่างไร บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของสมาชิกทุกคนในบ้าน เป็นสถานที่ที่ให้ความรัก ความอบอุ่นกับทุกคนในบ้าน และทำให้รู้สึกปลอดภัยจากสิ่งต่างๆ และยังเป็นสถานที่ที่สมาชิกในบ้านทำกิจกรรมร่วมกันได้ด้วยนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ การที่เราจะสร้างบ้านได้นั้น ต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้าง หนึ่ง เสา สอง หลังคา สาม ผนัง สี่ หน้าต่าง ห้า ประตู และที่สำคัญนะคะ ส่วนประกอบของบ้านต้องมีความแข็งแรงและทนทานเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในบ้านค่ะ เรามาดูเรื่องที่สองกันค่ะ เรื่องที่สองเป็นเรื่อง ห้องต่างๆภายในบ้าน ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัวค่ะ ห้องนั่งเล่น เด็กๆ คะ เรามาทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าห้องต่างๆภายในบ้านมีอะไรบ้าง ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องนั่งเล่น เด็กๆ อย่าลืมใบงานที่คุณครูแจกให้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ